สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ Y to Learn นะครับจะมาชวนคุยเรื่องการสกัดทองคำจากขยะอิเล็กทรอนิกส์กันนะครับผมซึ่งช่วงนี้นะครับมีคลิปวิดีโอเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับที่มาสอนเรื่องการสกัดทองคำจากขยะอิเล็กทรอนิกส์ครับทั้งคลิปของคนไทยนะครับผมซึ่งมียอดวิวเยอะพอสมควรเลยนะฮะกับคลิปของ ชาวต่างชาตินะครับก็มีสอนถึงการสกัดทองคำจากขยะอิเล็กทรอนิกส์กันมากมายเลยนะครับแต่ประเด็นที่เราจะมาคุยกันวันนี้เองนะครับคือผมเองนะฮะก็เวลาดูคลิปแล้วก็มีความสงสัย ผมคือคือคือต้องออกตัวก่อนนะครับว่าผมเองก็ไม่เคยสกัดนะครับไม่เคยสกัดทองคำจากขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับแต่เวลาผมดูคลิปนะครับผมผมจะมีความสงสัยเกิดขึ้นว่าเอ้ามันสกัดกันยังไงนะครับแล้วมันทำกันยังไงบ้างนะครับและแต่ละขั้นตอนนะครับว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับและเราสามารถเอาหลักวิทยาศาสตร์นะครับไปจับหรือไปทำความเข้าใจ มันได้ไหมนะครับและมันมีขั้นตอนมันมีความอันตรายไหมในแต่ละขั้นตอนนะครับถ้าเกิดเรา คิดที่จะเอามาทำกันเองที่บ้านนะครับมาดูกันว่า มันจะมีหลักการแล้วก็จะมีขั้นตอน อะไรกันบ้างนะครับแต่ก็ต้องออกตัวอีกนิดหนึ่งก่อนนะครับว่าการสกัดทองเนี่ยมันมันมีทั้งระดับอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ระดับครัวเรือนนะครับผมเองก็จะขอ มุ่งเป้าไปที่การสกัดทองในระดับครัวเรือนมากกว่าที่จะเป็นหลักอุตสาหกรรมนะครับผมมาเริ่มต้นกันเลยนะครับเริ่มเริ่มเริ่มต้นที่การการศึกษาผมจะเริ่มต้นการศึกษาที่ผมจะไปศึกษาว่าแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ เราจะนำมาสกัดทองเนี่ยนะครับมันมีอะไรเป็นองค์ประกอบบ้างนะครับผมจากข้อมูลที่ผมค้นหามานะอันนี้เปรียบเทียบนะครับเป็น คอมพิวเตอร์นะครับเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์กับโทรศัพท์มือถือนะครับก็จะมีพลาสติกนะฮะมีแก้วนะครับมีเหล็กมีทองแดงมีอลูมิเนียมมีตะกั่วมีนิกเกิลมีเงินและพระเอกของเราครับทองคำนะครับแล้วก็ตามด้วย พาลาเดียมนะครับนี่เป็น ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือกันนะครับแต่ถ้าเราเจาะมาที่นะครับโลหะ ที่อยู่ในองค์องค์ประกอบนี้หลักๆเลยนะครับผมมาดูอัตราส่วนนะครับมีมีเหล็กนะครับทองแดงอลูมิเนียมตะกั่วนิกเกิลเงินแล้วก็พระเอกคือทองคำนะครับแต่มาดูไอมาดูหน่วยทองคำนะครับ หน่วยทองคำที่เขาเขียนไว้นะครับจะเขียนว่า สองร้อยสี่สิบ พี พี เอ็ม นะครับอันนี้อยู่ในคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลนะครับแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม นะครับอยู่ในโทรศัพท์มือถือเดี๋ยวเราจะมาเล่ากันก่อนนะครับว่าไอ้หน่วย พี พี เอ็ม ตรงนี้นะครับมันมันแปลว่าอะไรกันแน่นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับที่จริงเนื้อหาช็อตนี้เนื้อหาเรื่องเรื่องความเข้มข้นตรงนี้เราเคยเรียนกันตอนม สี่ นะครับเรื่องความเข้มข้นของสารละลายนะฮะแต่คงจะลืมกันไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ง่ายๆแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับสมมติว่าผมเอาวงจร ภายในคอมพิวเตอร์มานะครับ พี พี เอ็ม นี้มันย่อมาจากคำว่า part per billion นะครับผมก็ความหมายว่าถ้าผมเอา ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์มานะครับเป็นแผงวงจรของเขาเนี่ยแหละครับหนึ่งล้าน กรัมนะครับหรือตีเป็นก็คือ หนึ่งพัน กิโลกรัมนะครับก็จะมีทองอยู่ในนั้นนะครับสองร้อยสี่สิบกรัมครับก็ประมาณนี้นะครับจะมีอยู่สองร้อยสี่สิบกรัมนะครับ ส่วน โทรศัพท์มือถือนะครับผมถ้าเราเอามาหนึ่งล้านกรัมเหมือนกันหรือ หนึ่งพัน กิโลกรัมนะฮะมันก็จะมีทองคำอยู่ในนั้นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กรัมนะครับวูบเยอะพอสมควรนะครับถ้าเราเอามาคูณกับ เม็ดเงินปัจจุบันเดี๋ยวผมมาคำนวณดูนะฮะว่าสองร้อยสี่สิบกรัมนี้นะครับผมคำนวณไว้คร่าวๆอยู่นะครับตีเป็นน้ำหนักบาทของทองคำก็สิบหกบาทนะครับเอาสิบหกบาทมาคูณราคาทองคำปัจจุบัน สี่หมื่นห้าพัน ก็จะตกไปที่ เจ็ดแสนกว่าบาทนะฮะคราวนี้มาดูทองคำที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือกันบ้างครับสมมติเราสกัดมาได้หมดเลยนะฮะก็จะได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กรัมนะครับก็ตีเป็นน้ำหนักบาทของทองคำก็หนึ่งร้อยบาทนะครับคูณเข้าไปกับ สี่หมื่นห้าพัน ก็เป็นเงิน สี่ล้าน ห้าแสนบาทอุ้ยเยอะเหมือนกันเลยนะครับ <laughs> รวยกันเลยนะครับถ้าทำได้ขนาดนี้นะครับคราวนี้พอเรามารู้จักองค์ประกอบของของมันแล้วนะครับต่อไปเราจะมีขั้นตอนในการทำอย่างไรนะครับผมก็เมื่อเรารวบรวมวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนแรกเราต้องพยายามวิเคราะห์ให้ได้ก่อนว่า ชิ้นส่วนไหนมีทองคำอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ชิ้นส่วนที่มีทองคำอยู่ถ้าถ้าถ้าท่านอยากรู้นะครับผมผมเองก็ได้ทำคลิปนะครับอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ ว่าทองคำนะครับไปอยู่ในชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ได้ยังไงนะครับถ้าท่าน
รู้หรือไม่ทำไมทองคำถึงมีอยู่ใน
อยากอยากเรียนรู้นะครับก็คลิกที่มุมขวาด้านบนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปไว้ให้นะครับผมจะเล่าว่าทองคำนะครับมันไปอยู่ในชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างไรเลยนะครับมาดูกันนะครับหลักๆแล้วทองคำนะครับใน เขาเอาไปทำอะไรในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลักๆก็คือเป็นหน้าสัมผัสนะครับลักษณะนี้ฮะนี่หน้าสัมผัสนะครับตัวนี้น่าจะตัดออกมาจากแรมนะฮะน่าจะเป็นสีทองตรงนี้ครับหน้าสัมผัสนะครับหน้าสัมผัสตรงนี้จะมีทองคำอยู่นะครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ ซี พี ยู นะครับในนี้มี ซี พี ยู ให้เห็นไหมเนี่ยฮะ ลักษณะของของของ ซี พี ยู แบบนี้นะฮะแบบนี้ ครับโอ้โทษทีครับ เนี่ยครับลักษณะของของ ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู เดี๋ยวผมค้นใน Google ดีกว่านะครับน่าจะเห็นชัดมากกว่านะครับ มาดูกันนะครับ ซี พี ยู เนาะหน้าตา ซี พี ยู ขอเป็นรูปภาพแล้วกันนะครับ นี่ฮะหน้าตา ซี พี ยู พวกนี้ครับก็จะมีทองคำอยู่ข้างในนะครับนอกจาก ซี พี ยู แล้วก็จะมีเรื่องของ แรม นะฮะ เนี่ย แรม นะครับแผงสีทองทองตรงนี้นะครับก็จะมีอ่าก็ก็จะมีทองเคลือบอยู่นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับวงจร ไอ ซี ตรงนี้ฮะวงจร ไอ ซี กลุ่มนี้นะครับตัวดำๆเล็กๆนะฮะที่อยู่ในในตัวแรมพวกนี้นะครับก็จะมีทองคำอยู่ด้วยเช่นเดียวกันครับรวมทั้ง อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นทรานซิสเตอร์ไหมนะครับ มาดูกัน อุปกรณ์แบบนี้นะครับ อุปกรณ์แบบนี้ก็จะมีทองคำอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสมมติว่าเรารวบรวมอุปกรณ์ตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูการการรวบรวมอันนี้เขากำลังรวบรวมนะนี่เขากำลังแกะเอาเอาตรงนี้ครับแต่คลิปวิดีโอตัวนี้จะเห็นนะครับว่า ตรงตรงแผงสีทองทองตัวนี้ฮะจะเป็นตัวที่มีทองคำอยู่นะครับเนี่ยแผงสีทองที่เขากำลังชี้ให้เราดูนี่นะฮะก็จะมีแผงทองคำอยู่นะครับผม ซี พี ยู เมื่อกี้ก็มีนะครับ คนนี้เริ่มแกะกันเลยนะครับ มาดูของเอาของพี่คนนี้นะครับเป็นเป็นกรณีศึกษาของเราก็ได้นะครับ ว่าเขามีทองอยู่ ตรงไหนกันบ้างนะครับ พี่คนนี้เขาก็ทำไว้ มาดูครับนี่คือบอร์ดต่างๆที่อยู่ภายในเครื่อง คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ไหมนี่ทำไมมันดูไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีแผงพวกนี้อยู่ อ่าเดี๋ยวเราตัดคลิปมาที่ คนไหนดีคนนี้ได้ไหมนะครับ แผงแผงวงจรนี่ฮะมาดูของคลิปของของ บี บี ซี นะครับ บี บี ซี นี้ก็ทำคลิปออกมาได้แค่สิบนาทีสั้นดีนะฮะ เห็นไหมครับพอพอพอเขาตัดเอาอุปกรณ์ทองคำมาเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะมีการเติม อะไรบางอย่างนะครับ ลงไปในนี้นะครับ เรามาศึกษากันว่าไอ้ที่เขาเติมลงไปตรงนี้นะครับเขาเขาเติมอะไรกันแน่นะครับผม สารเคมีนะครับที่เขาจะใช้ในการสกัดเอาทองคำออกมาจากแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์เลยนะครับ หลักๆด้วยกันนะครับ มันก็จะมีอยู่สองตัวก็คือในระดับอุตสาหกรรมนี้เรานิยมใช้ไซยาไนด์กันนะครับ อาจจะเป็นโซเดียมไซยาไนด์หรือโพแทสเซียมไซยาไนด์ก็ได้นะครับ อุตสาหกรรม แต่ไซยาไนด์เป็นสารพิษนะครับ ผมช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็จะมีข่าวดังๆ เรื่องแอมไซยาไนด์นั่นแหละครับเป็นเป็นสารเคมีที่มีพิษนะครับ เพราะฉะนั้นขออนุญาตไม่ไม่พูดถึงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของระดับอุตสาหกรรมด้วยนะครับ เราจะพูดถึงระดับครัวเรือนของพวกเราแล้วกันนะครับ สารอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขานิยมเอามาใช้ในการสกัดก็คือจะเป็นของกลุ่มแฮไลด์นะครับแฮไลด์นี้หมายถึงธาตุหมู่เจ็ดนะฮะฟลูออรีนคลอรีนโบรมีนนะครับอะไรพวกนี้นะครับจะเป็นสารที่เขาเอาเอามาใช้ในการสกัด สารตรงนี้นะครับ เราก็มาดูกันนี่ผมรวบรวมข้อมูลไว้ อยู่นะครับ เรามาดูกันตัวที่ที่ที่นิยมใช้กันนะครับ ก็คือกรดกัดทองนะครับกรดกัดทองนี้นะครับก็จะประกอบด้วยไฮโดรคลอริกนะครับสามส่วนนะครับ แล้วก็กรดไนตริกนะครับ หนึ่งส่วนนะครับเข้มข้นหนึ่งส่วนนะครับ เรามาดูปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้นนะครับ มาดูสมการเคมีกันนิดหนึ่งนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อเนาะมันต้องใช้สมการเคมีประกอบการอธิบายด้วยนะ เอ ยู นี้ครับก็คือทองคำนะครับผมส่วนนี้คือกรดไนตริกนะครับตัวนี้ก็คือกรดไฮโดรคลอริกนะครับ เมื่อเราเอา โลหะชิ้นงานของเรานะครับ ที่เรารวบรวมมาไว้แล้วนะครับ มาเติมกรดไอ้สองตัวนี้เข้าไปที่ว่ากรดสกัด ทองนั่นแหละครับผม ปฏิกิริยาก็จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็จะกลายเป็นเนี่ยครับทองคำจะไปจับกับคลอไรด์นะครับ กลายเป็นสารละลายหลุดออกมานะครับ จากแผงวงจรนะครับ ตรงนี้จะเป็นสารละลายแล้วนะครับ ผมจะเป็นสารละลายแล้ว แต่ตรงนี้มีความสำคัญนิดนึงที่เราต้องระวังนะครับ เพราะว่าในขั้นตอนการการการสกัดทองหรือการทำให้ทองที่เป็นของแข็งนะครับ ที่อยู่ในแผงวงจรกลายเป็นสารละลายออกมา มันจะมีพวกแก๊สพวกนี้ครับ แก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์เนี่ยฮะเนี่ยแก๊สคลอรีนเนี่ยครับผมแก๊สพวกนี้นะครับมันจะเป็นพิษนะครับผมมันเป็นพิษซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำนะครับเราเราต้องระวังมากๆเลยนะครับ ไปดูคลิป ตรงนี้ต่อนะครับเนี่ยขั้นตอนนะเขาก็จะสกัดลักษณะนี้นะครับเห็นไหมฮะเขาก็จะสกัดออกมาอันนี้ ตอนนี้สกัดนะครับโดยการเติมจากนั้นนะครับเขาก็จะกรองนะเห็นไหมฮะเขาก็จะกรองกรองเอาเอาเอาเศษ แผงวงจรนะครับที่ที่มันไม่ใช่โลหะนะครับออกมานะครับก็จะกรองออกมาข้างนอกก่อนนะครับแต่ตอนนี้ทองคำก็จะลงไปอยู่ใน ในในในสารละลายเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นทองคำสารละลายละเนี่ย มาดูกันต่อไปครับว่าเขาจะทำอะไรกันต่อนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเขาก็จะมาเติมกรดเนี่ยฮะไฮโดรคลอริกนะครับตัวเมื่อกี้คือกรดกัดทองครับกับกรดไนตริกนะครับเนี่ย ดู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 ต่างชาติเขาทำนะครับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเขานี้ พร้อมมากนะครับมีแว่นตานะครับมีแว่นตาด้วยนะครับมีอุปกรณ์ตวงนะครับเมื่อกี้ที่เราเรียนรู้กันก็คือ อ่าสามต่อหนึ่งนะครับผมกรดไนตริกนะครับกับกรดไฮโดรคลอริกนะครับแล้วก็ อุปกรณ์ตรงนี้นะครับเป็นเป็นเป็นตู้ดูดควันนะครับเป็นตู้ดูดควันซึ่งจะอยู่ในห้องปฏิบัติการนะครับเวลาเราเรียนวิชาเคมีก็จะมีตู้ดูดควันลักษณะนี้เกิดขึ้นนะครับ เขาเริ่มจะ เติมลงไปแล้วนะครับมาตอนนี้กำลังน่าจะเป็นขั้นตอนของของการเติมกรด สกัดทองนะครับลงไปเพื่อไปสกัดเอาโลหะต่างๆออกมาจากแผงวงจรนะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับผม หลังจากเขาทิ้งไว้นะครับตัวนี้รู้สึกจะมีการ การให้ความร้อนด้วยไหมผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นการต้มให้ความร้อนด้วยไหม นะครับ อ๋ออุณหภูมิเขาปิดแล้วนะฮะเมื่อกี้น่าจะเป็นการเติมความร้อนเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ลดอุณหภูมิลงไป เรียบร้อยแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับก็จะเป็นการกรองนะครับ อ่ากรองเราจะต้องกรองเอาเฉพาะตัวที่เป็นสารละลายนะครับออกมาจากแผงวงจรนะครับเรากรองออกมาเรียบร้อยแล้วฮะในนี้นะในนี้ก็น่าจะมี ทองคำในรูปของสารละลายอยู่นะครับตรงนี้นะครับจะต้องระวังนิดหนึ่งนะครับอย่าลืมว่าในขั้นตอนตรงนี้มันเกิดแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์และแก๊สคลอรีนนะครับซึ่งแก๊สพิษนะฮะแก๊สคลอรีนนี้ในสงครามโลกนี้มีการใช้ในการ ฆ่า ประชาชน มาแล้วนะครับไอ้แก๊สคลอรีนตัวนี้อันตรายพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นใครทำนี้ระวังนิดหนึ่งด้วยนะครับแก๊สตัวนี้นะครับในขั้นตอนนี้ให้ให้พวกเราระวัง ให้ มากๆเลยนะครับผม มาดูขั้นตอนนี้นะครับขั้นตอนนี้น่าจะเป็นการทำให้ทองคำนะครับเดี๋ยวหยุดไปนิดนึงเราไปศึกษาขั้นตอนนี้กันนิดหนึ่งนะครับ ขั้นตอนตรงนี้นะครับมาดูกันนะครับ ขั้นตอนตรงนี้นะครับ หลังหลังจากเราเราสกัดเอาเอาทองคำออกมาแล้วนะครับ ผมเป็นสารละลายนะ ต่อไปเราก็จะพยายามที่จะ เปลี่ยนทองคำที่อยู่ในสารละลายนะครับ ให้กลับไปเป็นทองคำที่เป็นของแข็งอีก ครั้งหนึ่งนะครับ ผมถามว่าเขาทำกันยังไงนะครับ หลักๆเลยก็คือเราจะเติมสารที่เรียกว่า สารประกอบซัลไฟด์นะครับ อย่างเช่นโซเดียมซัลไฟด์นะครับเนี่ยโซเดียม ซัลไฟด์เห็นไหมฮะตรงนี้โซเดียมซัลไฟด์นะครับหรือโพแทสเซียมซัลไฟด์ก็ได้นะครับหรือสารตัวอื่นก็มีขอแค่มีซัลไฟด์นะครับเนี่ยเฟอรัสซัลไฟด์นะครับลงไปใน สารละลายที่เราได้เมื่อกี้นะครับ มาดูปฏิกิริยากันนิดหนึ่งนะครับมาดูกันนะฮะตรงนี้นะครับจะเป็นทองคำที่อยู่รูปสารละลายที่เราสกัดได้ครั้งแรกนะครับ จากสารจากกรดกัดทองนะครับผมจากไฮโดรคลอริกจาก กรดไนตริกนะครับทองคำที่อยู่รูปสารละลายนะครับจึงจับตัวกับคลอไรด์อยู่ เมื่อเราเติมโซเดียมซัลไฟด์ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็จะเกิดปฏิกิริยาทำให้เป็นทองคำจะสังเกตนะฮะว่าตรงนี้ครับ ทองคำจะกลายเป็น ทองคำที่เป็นของแข็งเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นของแข็งเรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้นะครับเรามาดูกันต่อครับ กลับไปดูที่ที่เขาทำกันต่อนะครับพอเราสกัดทองคำออกมาแล้วนะฮะตรงนี้นะครับเขาจะมีการเติมเมื่อกี้นะครับ ดูดูย้อนหลังนิดนึงนะครับ ตรงนี้ไหม ตรงไหนเอ่ยอ่าตรงนี้ฮะตรงนี้ตรงนี้นิดนึงนะครับอ่าตรงนี้ เนี่ยตรงนี้นะครับผมคาดเดาว่าน่าจะเป็นสารประกอบซัลไฟด์นะอาจจะเป็นโซเดียมซัลไฟด์หรือโพแทสเซียมซัลไฟด์นะครับหรือเฟอรัสซัลไฟด์นะครับไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าก็เติมมันลงไปนะฮะตรงนี้เนี่ยเขาก็เติมลงไปนะครับ เพื่อให้ สารตัวนี้นะครับไปเกิดปฏิกิริยากับสารละลายทองคำนะครับ แล้วก็กลายเป็นตะกอนของทองคำมาโอ้ใส่เยอะเลย <laughs> ครับอาจจะมีทองเยอะหรือเปล่าไม่รู้นะก็ใส่ไปเยอะเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาดูกันเขาก็จะพยายามล้างนะครับ ว่าอย่างนี้ก็จะมีทองคำอยู่ ทองคำก็จะอยู่ในนี้นะครับเนี่ยจะกลายเป็นของแข็งนะครับ เป็นเป็นตะกอนของของแข็งอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วครับเป็นทองคำนะฮะตรงนี้เป็นทองคำ มาดูกันว่าเข้าสู่กระบวนการอะไรครับผม อ่ามาดูกระบวนการต่อไปนะครับ ที่จริงนิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่งนิดหนึ่งตรงนี้ผมผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่งไอ้นี้เขา บางถ้าถ้าเป็นคนไทยคลิปที่คนไทยเห็นนะครับตัวนี้เขาใช้วิธีการอ่าเทออกไม่ได้กรองนะครับ แต่ถ้าเป็นบางบางคลิปนะครับจะเป็นการกรอง จะมีกระดาษกรอง จะมีผ้าขาวไปกรองอะไรประมาณนี้ฮะเพื่อให้ทองคำมันติดอยู่ด้านบน แล้วก็สารละลายลงไปด้านล่างนะครับ เราก็จะได้ทองคำออกมานะครับ ตรงนี้ นี่ครับเขาได้ทองคำออกมา เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปขั้นตอนได้ทองคำออกมาครับ ก็ต้องพยายามหลอมทองคำที่เป็นผง นะครับ ให้กลายเป็นก้อนทองคำนะครับ มาดูต้องใช้ความร้อนในการหลอมทองคำนะครับ ให้รวมกันเป็นก้อนทองคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในในนี่ครับ ตรงนี้ทองคำก็ยังไม่เป็นยังยังไม่รวมกันดีเท่าไหร่นะครับ ยังยังไม่รวมกันเป็นก้อนทองคำดีสักเท่าไหร่นะครับวิธีการที่เราจะทำครับในคลิปวิดีโอถ้าเป็นของคนไทยก็จะมีการเติมน้ำประสานทองเข้าไปในขณะที่เราหลอมละลายด้วยนะครับ มีการเติมน้ำประสานทองเข้าไปด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น คลิปของคนไทยนะครับผมเติมน้ำประสานทองหรือเรียกว่าบอแรกนะฮะเติมลงไปเวลาเราหลอมเราก็จะเติมบอแรกลงไปเรื่อยๆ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 นะครับสุดท้ายเราก็จะได้ก้อนทองคำออกมานะครับผมนี่เป็นขั้นตอน ในการสกัดทองคำนะฮะออกจากแผงวงจรนะครับ แต่ถ้าเรามามาคุยกันต่อนะครับมาคุยกันต่อว่าแล้ว แล้วแล้วแล้วมันมี เขาเรียกอะไรสารพิษตกค้างไหมนะครับผมมันมีสารพิษอะไรที่ที่มันจะตกค้างอยู่ใน อยู่ในสิ่งแวดล้อม นะครับเมื่อกี้ที่ที่เราคุยกันเราเราได้คุยไปอยู่ว่าในแต่ละขั้นตอนนะครับมันก็จะมี แก๊สพิษเกิดขึ้นมาที่เราต้องระวังนะครับและมันมีสารพิษตัวอื่นไหมนะครับไอ้มุมมองผมครับถ้าถ้าเรามองนะครับเอ๊ะโลหะมันมีตั้งหลายตัวนะครับท่านท่านผู้ชมจำได้ไหมครับว่าโลหะนะครับ ที่ที่เป็นองค์ประกอบของของทองคำนะมีมีหลายตัวมากเลยนะครับมีตั้งแต่เหล็กทองทองแดงอลูมิเนียมตะกั่วนิกเกิลเงินเนี่ยฮะทองคำ เนี่ยครับพาราเดียมนะครับไอ้โลหะพวกนี้ครับเราไม่ได้เอาออกมาด้วยไงครับเราสกัดเอาเฉพาะทองคำไอ้โลหะกลุ่มนี้ไปไหนครับเนี่ยไอ้เหล็กทองแดงอลูมิเนียมตะกั่วนิกเกิล เงินเนี่ยครับพวกนี้ไปไหน <laughs> เป็นคำถามนะครับไปไหนแล้วเรามันก็อยู่ในสารละลายเนี่ยสารละลายที่ที่เรากรองออกเอาเอาเฉพาะตะกอนทองคำออกมาแล้วเราจะกำจัดมันยังไงนะครับนั่นคือประเด็นหนึ่งที่จะต้องระวังกันนะครับตรงนี้ผมขอไม่พูดเล่าโทษทีครับประเด็นนี้ผมผมขอไม่เล่าถึงว่าเขาเขากำจัดยังไงแล้วกันนะคลิปมันน่า จะยาวมากๆนะครับผมรวมทั้งนะดูกันต่อเลยนะครับ กรดที่เราใช้นะฮะไอ้กรดกัดทองที่เราใช้นะครับไอ้กรดอ่าไนตริกกับกรดไฮโดรคลอริกเนี่ยครับที่มันเหลือเนี่ยฮะเนี่ยเนี่ยมันมันจะมีสารสารเคมีที่เหลือออกมาอยู่เยอะพอสมควรนะครับมันไปไหนนะครับไปกำจัดมันมันยังไงนี่ก็จะเป็นปัญหาหนึ่งที่ที่เราจะต้องอ่าระมัดระวังในการกำจัดหลังจากเราได้ทองมาแล้วนะไม่ใช่ว่าเราไปเททิ้งตามตามทุ่งนาตามข้างบ้านตามท่อระบายน้ำนะครับโลหะหนักพวกนี้มันก็จะไปปนเปื้อนอยู่ในธรรมชาตินะครับผมว่าไม่ไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็ถ้าใครคิดจะทำก็ให้ให้ศึกษาเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าเราจะสกัด ทองคำออกมาแล้วเนี่ยไอ้พวกโลหะหนักที่เหลือนี่ครับเราเราจะเอาไปทำอะไรหรือสิ่งหรือสารเคมีที่มันเหลือนี่ครับมันมันมันจะกำจัด ทิ้งกันได้อย่างไรนะครับผมก็ ถ้าใครสนใจนะครับก็ลองไปหาศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมดูแล้วกันนะครับว่าเขาทำกันอย่างไรนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ร่วมเดินทางมาด้วยกันจนถึง ช่วงท้ายๆของคลิปเลยนะครับมีข้อสงสัยอะไรมีประเด็นอะไรที่ที่ท่านผู้ชมอยากรู้ก็โพสต์ทิ้งข้อความไว้ได้เลยนะครับจะติชมยังไงก็ ก็ติชมได้เลยนะครับผมผมเองก็ไม่ได้ทำนะครับต้องออกตัวว่า ไม่ได้ทำแต่มีความสนใจมีความอยากรู้นะครับก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับติดตามช่อง Y to Learn ด้วยนะฮะผมก็จะพยายามหา คอนเทนต์ดีๆคอนเทนต์ที่แฝงด้วยความรู้นะครับมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับสุดท้ายฝากช่องด้วยนะฮะ <laughs> ฝากช่อง Y to Learn นิดหนึ่งนะครับผมมาเป็นช่องของผมเองนะครับที่ทำมาเพื่อจะแบ่งปันความรู้ดีๆนะครับให้กับ พวกเราทุกๆคนนะครับผมฝากติดตาม Y to Learn ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ